แดงเพราะว่าร้องไห้เรื่องที่แบบว่าเพื่อนเดินออกไป โอ้ ก็มีซ่อนทุกคนวันนี้ก็มีเรื่องที่จะมาคุยกับทุกคนเนาะก็กินหมากแตงโมไปด้วยนะคะแตงโมอันนี้ไอซื้อมาไม่รู้ว่าพันอะไรเนาะ สี่สิบบาทนะคะ อีหลีนะถ้าซื้อในห้างนี้มันบ่ได้เด้อสี่สิบบาทนะคะเพราะแตงโมในห้างเขา ชั่งกิโลขายเนาะทุกคนเนาะ บ่ค่อยแดง ไม่ค่อยแดงสักเท่าไหร่ ไอซิพาเบิกวิธีปาดแบบว่า เอ่อปาดยังไง ไม่ให้มีเม็ดโชว์เนาะถ้าสมมติว่าเขาอยากปาดขายเด้อ พี่น้องเห็น สามเหลี่ยมนี่ปะเอาปาดตามสามเหลี่ยมนี่เลยมันก็จะซ่อนเมล็ดนะ คิดว่านะว่ามาสองรอบแล้วยังมาซ่อนอยู่โอ้แตกตัวนี้พี่น้องเอ้ยมันแตกไหม เอ้าบ่ซ่อนแล้วล่ะมันแตก มันเหมือนแบบโอ้โหแสดงว่า ไม่ซ่อนแล้วล่ะทุกคน หรือว่าซ่อนอยู่นะ แดงไหม โอ้ ก็มีซ่อนโดนนิดนึง แดงอยู่นะข้างนอกดูเหมือนไม่แดงนะทุกคนเพราะหอยไม่ต้องกินแตงโมนะเดี๋ยวอันนี้ไว้ข้างนอกก่อน เอาไว้ข้างๆก่อนนะ ไอ้บ่มักกินแบบว่าชายช้อน ไอ้มากินแบบปาดกินเอา มันรู้สึกว่ามันจะได้ใจกว่า สะใจกว่า นะ แดงแห้งอันนี้ไอซื้ออยู่หน้าตลาดกุสุมานะใครอยู่กุสุมาไปอุดหนุนแล้วเด้อคนใหญ่ที่มักทา หน้าขาวๆนะ เออแตงโมละหวานแซ่บนะคะบเละตุ้มเป๊ะ ไม่เป็นเม็ดทราย อย่างนี้อืมน่าอร่อย แดงไหม แดงมากมาทุกคนเอ๋ย มากินด้วยกันไม่มีทิชชู่หรอ กินก็เด้อจังว่าพื้นให้คนฟัง อืม สี่สิบบาทหวานมาก ใครแต่ว่าปากใหญ่ หยัดอีหยังกับเขา ถึงไม่ไรเมล็ดแต่ก็หวานเวอร์ นับเม็ดได้เหรอ สงสัยเขาฉีดให้เม็ดมันไม่แข็งแรง หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ ไอ้ปาดถือฟังนี่เห็นปะ อะไรมาเลย หวาน อืม สกิป ทำมาทางนี้ เมนูล้างปาก วันนี้นะคะก็มีเรื่องพูดคุยเนาะ ประเด็นก็คือไอได้ปล่อยคลิปตัวที่ไอแพ็คพญาอึ่งเนาะแล้วก็มีหลายคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์ดีไอก็เข้าไปอ่านอ่ะ บางอันที่ผ่านๆอย่างเงี้ยไอก็กดเอ่อกดแล้วก็ลบเลยเนาะ มีประเด็นเพื่อนบอกไอว่า ทำนองว่าโอ้ยยายโง่ฝรั่งเขาไปถึงไหนแล้วเขามีใหม่แล้วเธอยังจมปักอย่างประมาณนี้นะ จะอยู่ข้างเฮือนเราหรือว่าอยู่ใต้ที่นอนเราเจ้าถึงรู้ขนาดนั้น ถ้าสมมติว่ามีหลักฐานหรืออะไรจริงอ่ะก็ส่งมาให้ไอดูทางไลน์หน่อยนะไอก็อยากตาสว่างเหมือนกัน ไอก็ไม่อยากจะหน้ามืดตามัวอย่างนี้หรอกไอก็อยากตาสว่างเหมือนกันนะ ก็บอกไอหน่อยนะ อืมส่งให้ดูหน่อยว่าเออ เขาไปกับผู้หญิงแล้วเขาจะไปประเทศนั้นประเทศนี้กับผู้หญิงแล้วเธอยังอยู่ที่เดิมอยู่เหรอนะคะ ส่งให้ไอดูถ้าวันไหนมีรูปหลักฐานนะคะ แต่ไม่ใช่แปลว่าหลักฐานเขาไปกับหมู่กับพวกเขานะ หมู่พวกของเราเนี่ยไอรู้ว่าเป็นไผนะคะ ส่วนคนที่บอกว่าแกก็มีแฟนเป็นผู้หญิงนี่แหละคนใหม่พวกนี้ก็เอาหลักฐานมาเลยจ้ะนะ ถ้าเห็นเรารวยอย่างนี้ถ่ายไอเบิ่งนะไอจังเชื่อถ้าพูดปากเปล่าคอมเมนต์ปากเปล่าทักมาบอกไอปากเปล่าแบบเนี้ย ไอไม่เชื่อนะคะไม่ใช่ว่าไอโง่หรอกแต่ว่าไอไม่ใช่คนที่หูเบาไอมีเหตุผลอยู่เนาะ สอง ให้พี่พูดความจริงไหมคนที่เพิ่งติดตามไอนานแล้วนะแต่ว่าไอที่ไอพูดเนี่ยไอก็ขออนุญาตเนาะไอก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดแม่อะไรนะคะทุกคนตาอาจจะแดงนะไม่ได้แดงเพราะว่าร้องไห้เรื่องที่แบบว่าเพิ่นเดินออกไปชีวิตไอนะ ก็ค่อนข้างที่จะทำใจได้แล้วพี่น้องเกษตรว่าไอก็จะมีความสุขกว่าตอนที่ไอเป็นเอ่อ คนสองบุคลิกนะที่ผ่านมาที่คนบอกว่าเออ น้องไอไป ดู คลิปเก่าๆของน้องไอนะว่าน้องไอเป็นยังไงที่ผ่านมาใช่ค่ะไม่ต้องไปวนดูก็ได้เนาะเพราะว่าไอรู้อยู่แล้วว่าไอเป็นยังไงที่ผ่านมาไอก็ยอมรับว่าไอเสียใจ เสียใจดีใจไม่รู้ว่าอยากอยู่ตรงนั้น หรืออยากออกมาหรือยังไงอย่างเงี้ย คือไอยังสับสนกับชีวิตกับสิ่งที่ผ่านมา ไอก็ยอมรับคำติชมทุกอย่างที่ให้ไอมา ไม่ใช่ว่าไอไม่ยอมรับนะ ไอยอมรับนะคะทุกคน ไอไม่ใช่แบบว่าคนจะแบบว่าทำตัวแบบว่าน้ำเต็มแก้วขนาดนั้น ไม่ ไอยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างนะ แต่คนเราถ้าไม่สุดจริงมันไม่พูดนะคะ เหมือนอีกคอมเมนต์หนึ่งที่เพิ่นบอกว่า เรื่องแบบนี้มันอยู่ที่คนสองคน ผู้ชายเพิ่นบ่ออกมาเว้า มีแต่อายออกมาเว้า ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะคะ บางคนถึงขั้น อยากรู้มาก แบบทำนองแบบว่า อยากได้ฮอตไลน์ทักไปถามเพิ่นเหตุผลแบบนี้ ไอจะบอกให้นะ ชีวิตของคนเรา อายนี่อาจจะเป็นคนที่พี่น้องอาจจะถูกชะตาบ้าง เกลียดบ้าง หรือว่าผ่านมาเห็นบ้าง หรือว่าเออรู้สึกรักคนคนนี้ หรือรู้สึกเกลียดคนคนนี้ ยังไงไอก็ขอบคุณนะคะ ไอจะบอกว่าไม่ต้องไปโฟกัสกับไอมากนะคะ สิ่งที่ไอระบายไป ก็คือไอก็เป็นไอ ไอระบายไป ไอมีความสุข ก็ให้ไอระบายไปนะคะ ไอระบายออกไปบางครั้งผลตอบรับมันเป็นทุกข์ ก็ให้ไอระบายออกไป เพราะว่าไอรู้สึกว่าไออยากระบาย ไม่รู้ไอจะพูดยังไงนะคะ บางคนจะมองว่าไอเป็นคนไม่ดี ไม่เป็นไร ได้หมดแล้วทรัพย์สอกทรัพย์สิน ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าคนที่รู้ดีมีแต่เฮาสองคน ถ้าสมมติว่าไอดีไม่พอนะคะ หรือว่าไอไม่ได้รักเรา ไอบ่ได้ฮักเราเลย ฮักที่เงินที่ทองเรา ไอไม่อยู่กับเราหอสิบสามปี ย่างสิบสามปีนะ ที่เราแยกกันอยู่เนี่ยนะคะ ไม่ใช่แบบว่าไอได้อยู่นำเพื่อนปีสองปีแล้วไอเลิกกับเพื่อน ไม่ใช่นะคะ เงินเงินรีสอร์ททุกอย่างน่ะ จะพูดไป ไอได้ อืม จะบ่แม่นว่าไอสร้างเสร็จไปสี่ห้าปีแล้ว ถ้าสิขึ้นไปนะคะ คนเราถ้าไม่ได้รักกัน มันไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้นะคะ มันไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันไปสิบกว่าปีได้ คนเฮามันถ้าฝืนสุดปีหนึ่งมันก็ไปแล้วนะคะ แต่คนเรามันอยู่ได้เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่าความรักนะคะ อย่ามองโลกในแง่ลบ สอง ประเด็นที่สองที่จะมาพูดที่มันบอกว่า แต่ก่อนเธอแต่งตัว เธอดูดี เธอปล่อยผมยาว เธอแต่งตัวใส่ชุดแบบ ใส่ชุดแสก แต่งตัวดูดีสะพายกระเป๋า ผมดำ ดูเรียบร้อยดูสวย ทุกวันนี้เธอปล่อยตัว สมควรแล้วที่เขาไม่กลับมาเอาเธอประมาณนี้ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะ แล้วก็ทำนองที่แบบว่าดูเมียฝรั่งคนอื่นสิเขาแต่งตัวสวย แต่เธอแต่งตัวจะไปโคกไปดง ชอบไม่เหมือนกันนะคะ คนเราชอบไม่เหมือนกัน บางคนแต่งตัวงามเดินห้างเข้าในเมือง มันเป็นสิทธิ์ของเขา เขามัก แต่อาย อายไม่ได้ชอบอย่างนั้น อายเป็นมาแล้วไง เป็นมาหมดทุกอย่างแล้ว เสื้อผ้ากระปอกหลอกกระปอยหลุยอย่างอายกับพายมาหมดแล้ว อายทำมาหมดแล้ว ก็เกือบส้นศอกส้นสูงตัวคู่ละสี่ห้าหมื่น อายก็ใส่มาแล้ว คู่มือนี่หมอเจาะนะคะ แล้วอายก็ดูสภาพของตัวเอง สิ่งที่อายเหมือน มากที่สุดเหมาะสมกับไอที่สุดก็คือเสื้อตาปุ๋ยที่เขาเจ้าแถมมา แล้วก็เสื้อ KPP ที่ไอเฮ็ดเอานะคะ แล้วก็กระเป๋ากระสอบปุ๋ย แล้วก็พวกแยงพวก เอ่อมีศอกมีเสียมไปโคกไปดง นี่คือสิ่งที่เหมาะกับไอนะคะไอเป็นมาหมดแล้ว และไอก็ฮู้ว่าสิ่งใดที่ไอทำแล้วไอมีความสุขนะคะ สิ่งที่ไอพูดออกไป บางคนเข้าใจไอขอบคุณมาก คนไม่เข้าใจไอก็ขอบคุณ ไม่เคยไปตอบไปว่าไปด่าเหมือนที่ไอบอกแหละ คนเรามีความคิดของตัวเองนะ มีความคิดของตัวเอง คนที่รักเราเขาก็จะหวังดีกับเราว่าเออน้องอาย เริ่มต้นใหม่ซะ ไอยังบ่เริ่มต้นเพราะหยังมันคาอยู่หลายสิ่งหลายอย่าง รอจนเพิ่นเอ่ยขึ้นมาว่าเออเธอมากรุงเทพนะ เธอมาสถานทูตนะ เอามาหย่ากัน วันนั้นแหละไอพร้อมที่จะเริ่มต้นนะคะ แต่ถ้าถามว่าไอจะกลับไปฝรั่งเศสไหมณปัจจุบันไอรู้สึกว่าไอยิ่งห่างออกไป มันยิ่งห่างห่างห่างออกไป ยังไม่รู้สึกว่า เออ อยากกลับไป แต่ถ้าเพิ่นอยากให้ไอกลับไปดูแลจริงๆไอจะกลับไป แต่ตอนนี้เพิ่นยังอยากไปเที่ยวอยู่เนาะ เพิ่นไปเที่ยวที่ไอบอกแหละประเทศใกล้ๆกับเยอรมันนะคะบ่เอ่ย เพราะว่าเพิ่นสิฮู้อยู่แล้ว ถ้าไอเว้าไป นั่นแหละค่ะ ไอเว้าให้ฟังเนาะสำหรับคนที่ว่าให้ไอว่า เออ อ่าไม่แต่งตัว ทำตัวดูไม่ดี ไม่เหมือนฝรั่งคนอื่นหรืออย่างแบบนี้ ไอจะบอกให้นะไอสี่สิบปีแล้วได้ส่ำนี้นะคะไอก็ว่าสุดยอดแล้ว กับผู้หญิงที่ไปโคกไปดง ไปโคกไปดงไปหากอกหากินตากลงตากแดดเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ได้ส่ำนี้ไอก็ว่าสุดยอดแล้วกับคนที่อายุย่างสี่สิบปีนะสำหรับคนที่เว้าให้อายเนี่ยเบ้าหน้าเอามาดูหน่อยนะคะอายอยากเบิ่งเบ้าหน้าของคนที่เว้าให้อายเนี่ยเอามาเบิ่งแน่อย่าเอา เอ่อโปรไฟล์อวตารมาใส่ แล้วก็ตั้ง Gmail ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมาว่าให้คนอื่นไม่เอานะนะคะ ถ้าเบ้าหน้าของคุณดีจริง เอามาดูหน่อยนะคะไอไม่ได้ว่าไอสวยนะ แต่ก็คิดว่าไอก็ไม่ใช่คนหนึ่งที่ขี้เหร่นะคะ ไอก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเหมือนคนทั่วไป ชนกลางๆ เผ่ากลางๆ เอ้ย ก็เหมือนแบบว่าคนที่อยู่แบบระดับกลางๆนะคะ คุณอาจจะไม่ชอบฉันไม่เป็นไรนะคะ อืมนะคะไอจะบอกเลยสำหรับคนที่ไปโคกไปดง ไม่มีฝ้าไม่มีกระอย่างเงี้ยไอว่าน้อยนะไอก็คิดว่าไอก็ถามว่าไอดูแลตัวเองดีไหมไอไม่ได้ดูแลตัวเองดีนะคะ กระอย่างของไอก็เยอะแยะนะคะ เพราะว่าไอไม่ใช่คนผิวพรรณที่ดี แต่เบ้าหน้าของไอขนาดว่าบางคนนะ อายุอายุสามสิบกว่า ยังมีตีนกาขึ้นเต็มเลยนะริ้วรอยขึ้นเต็มเลยนะไอสี่สิบไอยังไม่มีริ้วรอยนะคะ อาจจะมีรอยย่นตรงนี้ลงมาบ้าง เพราะว่าด้วยความที่ไอตัดกาบออกมาอย่างตรงนี้ มันก็จะย่นลงมาตรงเนี้ยเห็นไหมเออแต่ถ้าสมมติว่าไอดึงจักหน่อยแบบนี้ไอก็คิดว่าตรงนี้มันก็คือ จุดที่ทำให้ไอแก่นะคะทุกคนนั่นแหละค่ะ ฉะนั้นไอคิดว่าไอก็สมกับวัยสี่สิบปีนะ อืม เอาเบ้าหน้ามาเทียบกับไอก็ได้เด้อไอไม่ได้ว่าตัวเองสวยนะ แต่การดูแลของคนหนึ่งที่อยู่โคกอยู่ดงไปป่าหากอกหาอย่างเงี้ย มันได้เท่านี้ไอก็ว่าสุดยอดแล้วแหละ ขออย่าไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆได้เจอได้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย